จริงๆรายการ สภาทอล์กเนี่ยเราได้คุยกัน แล้วก็มองเห็นถึงสภาพบ้านเมืองที่ อยากให้ประชาชนได้รับรู้จริงๆในวิชารัฐศาสตร์ว่า วิธีการทำงานของรัฐสภาเนี่ยเขาทำกันยังไงแต่ถ้าจะใช้ในเชิงวิชาการแล้วเนี่ยเราเกรงว่ามันจะเข้าใจยากเกินไปเราก็เลยประยุกต์ขึ้นมาเป็นสภาทอล์กเพื่อให้เห็นว่าในระบบการบริหารบ้านเมืองนั้นเนี่ย เราทำกันในสภาไม่ใช่ทำกันข้างถนนเพราะฉะนั้นในสภาทอล์กเนี่ยเราก็ทำให้ชาวบ้านได้เห็นว่าตัวแทนที่เขาเลือกมาเนี่ยเขามาทำหน้าที่อะไร นะฮะเป็นฝ่ายบริหารนะครับทำหน้าที่บริหารอะไรฝ่ายค้านเป็นฝ่ายตรวจสอบเนี่ยเขาตรวจสอบกันยังไงแต่ถ้าทำให้เป็นวิชาการแล้วเนี่ยพอมันไม่สนุกไม่ตลกเนี่ย ชาวบ้านก็จะรับรู้ได้ไม่นานเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดให้เป็นรูปแบบของสภาทอล์ก ให้เหมือนกับคล้ายๆกับสภาโจ๊กในสมัยก่อน ซึ่งเราถูกขโมยรูปแบบรายการนี้ไปอยู่ในสภาจริงเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทำให้สภาทอล์กเนี่ยมันน่าสนใจแล้วก็สนุกในรูปแบบของสภาทอล์กในยุคใหม่แบบดิจิทัลครับ
จริงๆมีการปรับเปลี่ยนยังไงเพิ่มเติมให้เหมาะกับยุคสมัยบ้างครับผม
อันที่เห็นชัดๆเลยก็คือ wording หรือคำพูดที่เราใช้ นะฮะเราใช้คำพูดที่ทันสมัยขึ้น ให้สอดคล้องกับเด็กยุคใหม่ที่เขาใช้คำพูดที่มันสั้นกระชับแล้วก็โดด ในภาษาวัยรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเราจะอายุมากแต่เราเชื่อว่าเราปรับตัวได้ซึ่งในสภาจริงก็ควรจะทำแบบนั้น
อืแต่ละคนมีความกังวลไหมครับกับการกลับมาครั้งนี้
อ่ะจันเน
คือความกังวลไม่มีครับถ้ามีเราก็ไม่กลับมาครับนะเพราะฉะนั้น
เราได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้แล้ว
เราได้เตรียมหลักทรัพย์ไว้แล้วก็
เรามีทีมทนาย
เรา
เรามีทีมทนาย
ทนายก็ไม่น่าช่วยอะไรเราได้ครับท่าน คือความหมายก็คือว่าเรามีกรอบป้องกันตัวเราเองนะฮะ คือสภาทอล์กเนี่ยนะครับเราจะหยิกแกมหยอกสภาจริงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอะไรสาระหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราหาได้อยู่ในนี้นะครับแล้วก็มีความสนุกสนานแล้วก็ คนที่อยู่ในสภาทอล์กนี่ไม่ต้องผ่านการเลือกตั้ง ก็จะมีคนดังๆที่อยู่ในแวดวงทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นคนที่เราอาจจะไม่เห็นในสภาจริงนะฮะหรือว่าจะอยู่ในสภาจริงแล้วก็เอาออกไปจากสภาจริงก็มีอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะมาอยู่ในสภาทอล์กนี่เราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการพูดสะท้อนภาพนะในมุมมองของคนที่เป็นนักพูดนักแสดงและที่สำคัญที่สุดก็คือมันจะทันยุคทันเหตุการณ์ทันกระแสนะครับมันอาจจะมีมุมมองบางมุมที่ไม่มีใครพูดถึงกันแต่พวกเราในฐานะที่เราเป็นนักพูดเนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดหยิกแกมหยอกเอามาสะเทือนเอามาสะท้อนให้ท่านได้ฟังได้เห็นกันนะครับมันก็จะเป็นแง่มุมหนึ่งนะฮะจัดระบบจัดระเบียบเพราะทุกวันนี้เนี่ยผมว่าคนไทยเราเนี่ยนะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวแล้วบางทีอย่างที่อาจารย์พนมบอกนะครับเราไปตามมากๆมันเครียดเหมือนกันนะแต่เรามั่นใจว่าคนที่ดูรายการของสภาทอล์กเรานี้จะไม่เครียด เพราะว่าคนที่ทำรายการนี้เราเครียดก่อนแล้วนะครับเพราะว่าเราเตรียมมาอย่างดีแล้วเราได้อย่างดีจนกระทั่งเรามั่นใจแล้วว่าเราจะออกมาสะท้อนความสนุกสนานแล้วที่สำคัญคือไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครครับนี่คือจุดมุ่งหมายของเรานะครับเราจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายกับใครแต่อย่างน้อยที่สุดมันก็กระตุกนะครับความรู้สึกหรือกระตุ้นทำให้พวกเราได้เกิดจิตสำนึกหรือเกิดเห็นแง่มุมอะไรต่างที่น่าสนใจ อาจารย์วสันต์ว่าไงนะฮะ
คือในแง่ประชาชนที่จะได้แน่ๆนะ ผมว่าคนไทยเราเนี่ยอึดอัดคับข้องใจมา9 ปี นะเราดูทรงตั้งแต่พฤษภามาเนี่ยน่าจะอึดอัดคับข้องใจไปอีกหลายปี
อืม
นะเพราะฉะนั้นการมาของสภาทอล์คคือมาถูกที่ถูกเวลามันเป็นเวทีที่ทำให้เราได้มีที่ที่จะพูดมีที่ที่จะได้แสดงออกซึ่งก็เป็นทีเล่นทีจริงเป็นที่ที่สามารถที่จะเป็นสะท้อนเพราะบางทีคนมันไม่ได้พูดเองแต่มีคนมาพูดแทนให้เนี่ยมันคลายความอึดอัดคับข้องใจนะถ้าเราก็แน่ใจว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยสามารถที่
อืม
จะใช้วาทศิลป์ใช้ระบบวิธีคิดเนี่ยพูดแทนประชาชนได้ในรูปแบบทีเล่นทีจริงนะเราจะเห็นว่าเราก็จะเลี่ยงไปรัฐบาลเราก็เป็นรัฐบาลนะฝ่ายค้านก็เป็นฝ่ายค้อน
อืม อืม
นะรัฐมนตรีก็เป็นรัฐมนตรีเทียม
เออ
นะเราก็เปลี่ยนแปลงหมดก็หวังว่าเวลาไปขังคุกก็ช่วยขังคุกเทียมให้เราด้วยนะเราก็ไม่อยากจะอยู่คุกจริงนะครับอันนี้ก็
อืม
ต้องขอกันเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่ารายการนี้น่าจะเป็นที่แสดงออกก็สมกับสโลแกนของรายการนะครับสภาทอล์คคือที่สำหรับคนที่อยู่นอกสภาอันนี้ก็จะถือว่าเป็นเครื่องผ่อนคลายอย่างหนึ่งน่าจะทำให้คนไทยมีที่มีทางในการที่จะ ผ่อนคลายมากขึ้นครับ
อย่างในแง่ของสคริปต์ทีมงานทำกันเหนื่อยไหมครับในแต่ละเทป
ครับ สคริปต์นี้จะผสมผสานนะครับ อย่างครูบาอาจารย์นักพูดเนี่ย เราไม่ต้องมีสคริปต์นะครับเรามีแต่หัวข้อเรื่องว่าวันนี้เนี่ยเราจะอภิปรายกันเรื่องอะไรเราจะมีกระทู้ถามฝ่ายรัฐบาลว่าอะไรนะอาจารย์ก็จะคิดสคริปต์มาเองแล้วก็พูดออกมาแบบสดๆนะครับโดยเฉพาะการโต้ตอบในสภาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการโต้ตอบแบบไหวพริบปฏิภาณ นะจากพื้นฐานความรู้แล้วก็ความสามารถทางด้านไหวพริบปฏิภาณแล้วอาจจะมีสคริปต์บางส่วนที่เป็นสถานการณ์นะครับเช่นตัวจริงเนี่ยมีสถานการณ์ที่เป็นกระแสในสังคมเราก็อาจจะให้ตัวปลอมเนี่ย นะ มาแสดงรับกับกระแสนะเพื่อผ่อนคลายความเครียดของประชาชนอย่างเงี้ยนะครับ ผสมผสานกันอยู่ครับ
อาจารย์ครับไม่มีคำถามอย่างกับผมเลยครับผม มีคำถามอย่างที่เกี่ยวกับห้องกับผมห้องมา
ดู อันนี้ รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมวันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นกระทรวงลิเกไปไม่แน่ใจนะครับนะ
มาถามอย่างครับผม ถามสักหน่อย มาถามแปลว่าเข้าใจกันดีครับอาจารย์ครับ
เราเป็นอดีตหรือเป็นปัจจุบันครับรัฐมนตรีวัฒน
ผมเป็นรัฐมนตรี เจ้ากระทรวงวัฒนธรรม
เป็นในยุคปัจจุบัน
ซึ่งจะ
นั่นแหละก็ถามแค่นั้นแหละ
ครับผม
ครับถามแค่นี้ครับ ฮะ
จะดูแลเรื่องกับวัฒนธรรมเพื่อให้กลับมาอย่างคนวัยรุ่นหนุ่มสาวละอ่อนแต่
ไม่ได้อัดเทปนะอันนี้ให้สัมภาษณ์นะ
อ๋อครับผม
ครับ
ครับครับครับ
อันนี้เมื่อกี้ถามตามมารยาทเฉยๆครับครับ
มีท่านใดจะเสริมครับหรือว่าสุดท้ายแล้วฝากว่าติดตามได้ที่ไหนแล้วก็การกลับมาของเรามันจะ ช่วยกระตุ้นสังคมยังไงบ้าง
ครับ ครับก็รายการนี้ติดตามถ้าจะดูเป็นหน้าจอทีวีนะครับก็ดูทางช่องไทยไทยชาแนลนะครับเวลา 1 ทุ่มตรงทุกวัน แล้วก็ใครที่พลาดเนี่ยเรา rerun ให้ทุกวันเลยในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วก็ดูพร้อมกับช่องทางออนไลน์ นะทุกช่องทางที่มีนะครับในเวลาเดียวกันด้วยแล้วก็จะมีคลิปสั้นนะครับนะไปกระจายในสื่อออนไลน์ทุกสื่อเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าใครไม่ได้ดูก็อาจจะถูกยัดเยียดได้นะครับ <laughs> นะเยอะมากนะครับช่องทางในปัจจุบัน ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะขอบคุณ